ขอคลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อที่จะให้คนโกงเนี่ยออกจากโลกเราไปทุกคนขอคนละ1ไลค์ไม่งั้นคนโกงจะอยู่โลกเราต่อตายซะ เอาไปไหนแล้ววะเอาตายแล้วอ่ะไอ้กระจอกไอ้
เซนครับ Official.
ลุงมะขามตกลงนี่ให้ผมเพื่อพวกผมเนี่ยไปก่อนใช่ไหมครับไอ้ข้างหน้าที่ลุงบอกว่าลุงเจอมหาสมบัติอะไรนั่นอ่ะใช่ไหมลุง
แน่ใช่แล้วนะเดี๋ยวพวกแกสองคนนะเดินไปข้างหน้าเพื่อที่ไปหาสมบัติแล้วเอามาให้ลุงเดี๋ยวนี้
อ่ะแล้วทำไมลุงไม่ไปเอาเองใช่ไหมเขีย
เอา จริง
ทำไมลุงไม่ไปเอาเอง
ใช่
ฟังนะลุงอาจจะเล่าให้ฟังว่าลุงขี้เกียจ
เล่าให้ฟังว่าขี้เกียจเล่าทำไมทำไมลุงทำทำไม
นั่นดิ นั่นดิ
อย่าพูดมากอย่าแรงเยอะไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้น้ำบัตรนาวถ้าเจอสมบัตินะเอามาให้ลุงก่อนนะก่อนที่พวกแกจะเอาไปใช้ให้ลุงก่อนเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม
เอาตามนั้นก็ได้เฮ้ยเขียรีบไปเถอะก่อนที่มันจะมืดแล้วไป
เออ
เฮ้ยเดินทางปลอดภัยนะเว้ย
โคตรเลย
โอ้ยไม่ต้อง มาให้พรเลยโธ
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดมาให้พรแล้วแบบแล้วไม่ยอมไปเองอ่ะเฮ้ยเฮียนั่นไงข้างหน้าไงที่เราเจอเห็นปะแต่ว่าเห็นตำนานเขาบอกเล่ากันว่าที่เนี่ยมันมีพวกผีปีศาจด้วยนะเว้ยอาจจะแบบเป็นแบบมันเคยเป็นบ้านของพวกผีปีศาจแบบดังๆมาก่อนอ่ะเข้าใจปะ
โคตรเจ๋ง อุ้ย ไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นอ่ะเอาช่างมาเถอะเอาเป็นว่านะแบบสักบ้านนี้หลังนึงอาจจะเป็นบ้านพวกผีอะไรก็ได้แบบพวกแบบยายแกนนี่แบบพวกแบบโตโหดอะไรประมาณนี้เข้าใจปะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังตัวเข้าไว้โอเคไหมเพราะฉะนั้นไปตามมาเพราะว่าที่เนี่ยมันเคยมีฆาตกรดังๆอ่ะเขาเป็นคนสร้างไว้เว้ยเพื่อที่แบบใช้คนมาทดลองหาสมบัติอะไรประมาณนั้นอาจจะไม่เก็ตเท่าไหร่อาจจะแบบตามมาเฮ้ยมันมีหลายประตูเลยเอาไหนก่อนเอาแรกปะ
อืม โอเค อ๋อ ไปไปไป
โอเคงั้นเข้าไปก่อนนะ1 2 3ฮึบเฮ้ย
โอเค
ไอ้เคียะฉันไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
มันมืดมากเลย
นี่เราทะลุมาอย่างไหนฮะ
นั่นดิ
เอ้ยเราแค่เอาหน้าชนกำแพงไม่ใช่เหรอเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเพื่อนหันหลังดูดิ
เนี่ย อะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
ว้าว
ที่ไหนเนี่ย
สุดเจ๋ง
ว้าว นี่เราเข้ามาข้างในแล้วอย่างนั้นเหรอ
เข้ามาเร็ว
โอ้ที่นี่นะโอ้ดูจากสภาพแล้วนะฉันว่าตำนานอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะที่นี่อาจจะเป็นคนที่สร้างที่เนี่ยอาจจะเป็นยายแกนนี่ก็ได้เห็นไหมเพราะว่านายสังเกตไหมที่นี่นะเต็มไปด้วยสิ่งเก่าๆเลยไม่จะเป็นของคนแก่ใช้อะไรเงี้ยนะ
เออก็จริงนะ
แกว่าไหม ไปเราเดินสำรวจที่นี่ก่อนดีกว่าที่นี่มีอะไรบ้างที่นี่เป็นของเครื่องใช้ส่วนตัวนะเพื่อรักอ้อขึ้นมา
โอ้
ผมดูข้างบนกันดีกว่านะที่นี่อาจจะมีคนเฮ้ยโหลมีใครอยู่ไหมครับโหลโหล
ไป ฮัลโหล
เฮ้ยเพื่อน
เออเสียงใครเสียงใคร
เสียงใคร
มาดิดิ
เออ
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยสวัสดีครับลุง
มาดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ยลุงมีของโอ้ลุงมีของให้ผมแลกด้วยเหรอครับเนี่ย
เอาอะไร
ใช่แล้วนะถ้าอยากจะผ่านที่นี่เอาของรางวัลจากฉันไปก่อน
เพื่อที่จะไปด่านต่อไปอ๋อโอเคเฮ้ยลุงมาถามหน่อยใครเป็นคนสร้างที่นี่ครับ
อืม
ฉันเป็นบริการของยายแกนี่
โอ
โอ้้โห
บริการของยายแกนี่โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอหาของมาแลกกับลุงก่อนแล้วกันนะลุงนะ
โอเค
ไป
เฮ้ยมาดูดินี่แกช่วยฉันจำด้วยว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมีเจ้าไม่นีวิทยุนั้นฉันจำช้อนส้อม
ไม่ต้อง
กาน้ำแล้วก็อัญมณีโอเคแกสั่งมาล่าโอเคปะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวฉันจำเครื่องล้างจานอันหนึ่งด้วยโอเคไปทำให้นี่เราต้องหาอย่างแรกเลยหาช้อนก่อนหาช้อนเพื่อนตามมานี่ไงฉันเจอแล้วนี่ไงช้อนส้อมที่ฉันต้องหาเพื่อไปแลกกับลุงอ่ะได้ละนี่ช้อนส้อมอ่ะเฮ้ยกา น้ำ
กาน้ำ
เอามาเรียบร้อยมีอะไรอีกฉันต้องหาอัญมณีด้วยอ่ะนะเปิดตู้เย็นก่อนแยกกันหาเลยเพื่อนแยกกันหาเลยเพื่อน
ใครจะเอายันนี่มาในตู้เย็น
เฮ้ย นี่ไงอัญมณีเจอแล้วอยู่ในตู้นี้
ฮะ
นี่อยู่ตู้นี้เอ้ยนาฬิกา
นาฬิกา
แกคุณเลยอ้าวคุณแล้วอยู่ไหน
อ๋ออันนี้เก็บแล้ว
เอามาก็ในกล่องนี้มีอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยมีหนังสือด้วยหนังสืออะไรก็ไม่รู้ มีไหมนะ
อ่า
ไม่มีแล้วมีอะไรอีกเพื่อนจะได้ไหมเนี่ย
จำ
เฮ้ยนี่ไง
รู้สึกว่า
เครื่องล้างจานเฮ้ยที่
เฮ้ย อะไรจาน
ไม่ใช่เครื่องล้างจานเขาเรียกอะไรนะที่วางจานมีอะไรอีก
ใช่
เอารู้เอาไปหมดเลย
หมดคุณ
เอาหมดเลย โอเคไปเพื่อนขึ้นไปข้างบนดีกว่าไปฉันได้ของละอ๋อได้ของเกือบที่ก็น่าจะดีนะแล้วก็เป็นหนังสือเขาบอกว่าวิธีแปลงร่างเป็นสิ่งเล็กๆเพื่อไปรับของรางวัลคาถาพูดว่าใหญ่นางอ๋อมันมีคาถาด้วยถ้าเพื่อเป็นสิ่งเล็กๆไม่รู้อะไรเหมือนกันไป
มีปัญหาด้วยเหรอ
เดี๋ยวลองของไปแลกก่อนดีกว่านะวันนี้ลุง นี่ไงแลกหน้ากากแฮกเกอร์มาแลกกาน้ำแลกนี่แล้วก็นี่เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนรักฉันขอในการหน่อยดิ
นาฬิกานี่
นี่ฉันจะสุดแล้วอุ้ยชุดโคตรเจ๋งเลยชุดเหมือนคุณเลยเนี่ยดูดิโคตรเท่เลย
เอ้ย เหมือนเด็ก
เหมือนเป๊ะเลยเฮ้ยแล้วมันขาดไอ้เนี่ยอะไรอะ sky amulet อะไรสักอย่างอะแล้วก็ชั้นหนังสือด้วย
ชั้นหนังสืออ๋อนี่ไง
เดี๋ยวเป็นยังไงฉันขอแลกคำใบ้ก่อนดีกว่านะเฮ้ยใบ warp เอาใบ warp เอา ใบ warp เอาใบ
นี่
warp แลกไม่ได้โอเคแลกมาโอเคแลกได้แล้วใบ warp ใบ warp ใบ warp นี่เอาไปทำอะไรครับลุง
เดี๋ยวพวกแกก็รู้เองนะ
แต่เราจะแลกของหมดเลยเราขาดปืนน่ะ
อ๋อ นี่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 
อาจจะไม่นีแลกที่ไหนอ๋อคือมีหนังสือด้วยหนังสือโอเคเฮ้ยหนังสืออยู่ที่แกเอามานี่
นี่ เอาไปดิ
โอ้อย่าทะเลาะกัน
โอเคครับโอเคครับได้สูตรแล้วเอ้ยลุงแล้วอีกอันหนึ่งไอ้ sky amulet นี่เอาจากไหนครับเนี่ย
ฉันใบ้ให้นะพวกแกไปห้องน้ำแล้วท่องคาถาที่พวกแกมีอยู่แล้วก็ลองดูสิ
ไปห้อง
นี่ลุงไม่เรียกไปแล้วนี่บอกแล้วนะ
ลุงไม่ได้ไปนี่ลุงบอกเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไปตามฉันมาตามฉันมาเขาบอกเนี่ยมีไอ้หนังสือที่เขาให้มานะเขาบอกว่าให้ท่องคาถาสิ่งเนี้ยเพื่อที่เราจะแปลงร่างอ่ะท่องพร้อมกันไหม
ได้
ท่องว่าใหญ่ๆนางจนกลายเป็นต่อแตน1 2 3ใหญ่ๆนาง
โอเค ใหญ่ๆดัง
จนกลายเป็นต่อแตน
งานไปต่อแกนเฮ้ย
เฮ้ย ฉันกลายร่างเป็นหนูเฉยเลย
ไอ้เอาไอ้หนูคุณจกปกจกปก
เดี๋ยวฉันเป็นหนูฉันเป็นคนธรรมดาเฮ้ยฉันก็เป็นหนูธรรมดาเนี่ยแล้วทำไมแกไม่แปลงร่างอ่ะ
นั่นดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยฉันท่องผิด
คาถาแกไม่ฉันมาเถอะโอเคนั่นเดี๋ยวฉันมานะฉันขอมุดท่อไปก่อน
เฮ้ย โอเค
เดี๋ยวฉันมา โอ้ยนี่ไง sky amulet โอ้ได้มาเรียบร้อยแล้วนี่ไงของที่มันต้องเอาไปใช้สำหรับแลกของมาแล้วเพื่อน มาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เอ้ยต่อ
นี่แกเข้าห้องน้ำตอนที่ฉันโอ้ฉันมาเถอะไปตามมาตามมา จิ๊ดเดี๋ยวฉันว่าฉันกลายร่างเป็นคนก่อนดีกว่านะใหญ่ๆนางจนกลายเป็นคนโอ้ยฉันก็โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยฉันกลายร่างเป็นคนแล้ว
เอานะครับมาเร็วแล้ววู้
ไปแลกของก่อน
สุดเจ๋ง
โอเคขอบคุณมากครับ โอเค
โอ้เดินทางปลอดภัยเด้อ
โอเคครับโอเคครับแล้วใบ warp นี่เอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะแล้วมันใช้ยังไงใบ warp เนี่ยต้องถามว่าเนี่ย
เออ เขาบอกเดี๋ยวเราก็รู้เอง
ลุงครับตกลงมันใช้ยังไงครับเนี่ย
โอ้ยฉันบอกก็ได้เอาเป็นว่านะพวกแกเอาใบเนี่ยนะปาใส่หัวตัวเองคนละอันหรือไม่ก็ปาพร้อมกันให้มันโดนสองคนพร้อมกันนะมันจะกลับ warp ไปจุดเริ่มต้นเอง
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคครับโอเคครับมา 1 2 3ฮึบ
ไปไหม ฮึบ
ฮึบเฮ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ยอันนี้เรา warp กลับมาแล้วเหรอเนี่ยนี่ไงใบ warp
โคเจ๋ง
เฮ้ยทิ้งไว้เลยโอเคเพื่อนรักต่อไปด่านต่อไปดีกว่าเพื่อนรักต่อไปเป็นเหล็กนะฉันว่านะไม่รู้ว่าที่นี่ใครเป็นคนสร้างนะแต่ว่าโอเคเราเข้าไปดูดีกว่าไหมเพื่อนรักตามมานะ1
ไป ไปไป
2 3ฮึบ
เฮ้ย
เราว่าเราต้องหันหลังแน่เลยชึบนี่ไงใช่ด้วย warp ไปแล้ว
นั่นดินั่นไงเองแหมมุกเดิมฉันก็ได้
มาเพื่อนรัก เราต้องโดดไปให้ผ่านสินะแกพร้อมไหม
นั่นสิฉันไม่พร้อมอะไรฉันกลัว
เอาเหรอเอาเพื่อนรักฉันโดดกันนะฮึบ เพื่อนรัก
เพื่อน
มาถึงฉันก็จะตายแล้วฉันต้องถอดเกราะด้วยฉันว่านะฉันถอดเกราะกระโดดน่าจะดีกว่านะเพราะว่าไม่นั้นเดี๋ยวเกราะมันจะพังฮึบโอเค ฮึบ แล้วก็ชึบแล้วก็ชึบโอเค
เฮ้ยมันอะไรเก่งยังวะ
ชึบเพื่อนรัก
มันชมเลย
เพื่อนรักมาตีหัว เพื่อนรักระวังนะเมื่อกี้ฉันเหมือนฉันเห็นไฟฟ้ามันช็อตได้เลยนะหรือคลิปเองก็ไม่รู้ฉันเดาฮึบ
เฮ้ยใช่เหรอ
ฮึบโอเคอันนี้โดดกันไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอเคผ่านแล้วก็ ฮึบโอเคผ่าน
เออจ้า
ก็ชึบผ่านเพื่อนรักเพื่อนรักโดดไปสิมองทำไมในกล่องมีอะไรไหมไม่มี
เออ ขึ้นมาขึ้นมา
ฮึบ โอเคผ่าน
เออ
แล้วก็เปิดกล่องเลยเปิดมีของเฮ้ยในเดี๋ยวโหดูดิดิ
อะไรอ่ะอู้อู้ย
เอางี้เราเข้าไปแบ่งของกันแกรู้ใช่ไหมฉันจะเกิดอะไรขึ้น
มันรู้สึก นั่นสิ
ฉัน เอาของที่ฉันเพิ่งได้มาชุดแฮกชุดของไอ้นั่นน่ะบอดี้การ์ดอะให้นายเอง
ขอบคุณมาก
เวลากระโดดไปไงต่อ
แล้ว รู้สึกเหมือนจะต้องอย่างนี้ปะ
อ๋ออย่างนี้เหรอโอเค
เออ
ช่วยไปหนึ่งไปหนึ่งนะเดี๋ยวช่วยไปรักไปหนึ่งสักครู่โอเคเฮ้ยอ๋อฉันกดไม่ได้แกฝากฉันฝากแกด้วยกันนะ มา
ไป
ไปฝากด้วยอ่ะฝากวางไว้ด้วยอ่ะ
ไป
วางไปสวยงามเพื่อนรัก
โย
หูเพื่อนรักชุดนี้โดดโคตรไกลเลยฉันจะเอาถอดชุดออกไม่นั้นเดี๋ยวฉันจะโดดว่าวนะฮึบ
ชุบ
แล้วไงต่ออ่ะ
เออ
แล้วไงต่อ
เหมือนตอนนั้นเหมือนจะไม่ถึงปะลอง
มันต้องวางกล่องเหรอเอากล่องเหรอเอาเพื่อนรักโดดมาแล้วก็เอากล่องวางให้หน่อยกล่องวางให้หน่อยเอากล่องวาง
ยก ไป
ถือกล่องถือกล่องถือกล่อง ถือกล่อง
โอเค
ถือกล่องแล้ววางให้หน่อยฉันวางทำไมแกไม่ได้วะโอเค
อ่ะ
แล้วก็ชึบยังไงต่อเอาตัวนี้บอลลงหมดเพื่อนรักฮึบ
ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงแล้วก็
เฮ้ย
ฮึบว้า เฮ้ยเพื่อนรักเฮ้ย
พลัก
มันมี checkpoint มันมี checkpoint ให้เว้ยพอฉันตกไปข้างล่างฉัน warp มาข้างบนเลยอ่ะถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีแล้วก็ฮึบฮึบ
เฮ้ยถือว่าสูงอยู่ดี แจ่ม เออ
โอเคสวยเพื่อนรักมาพอไหม
ไป
1 2 3ฮึบเฮ้ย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 ใครเนี่ยเฮ้ยอยู่
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วเพื่อนรักใครอ่ะไม่รู้อาจจะเพื่อนรักแกนี่ไปนี่เอาไปป้องกันตัวนี่เอาไป
เฮ้ย ปืน
ไปนึงใส่ชุดก่อนชุบ
เออ
เรียบร้อยแล้วไปเพื่อนรักพอไหม
พร้อมละ
พอไหมไป มาดิมาดิเฮ้ยเก่าวะเก่าวะแกมาดิเพื่อนรักมีเชือกเลยพี่ไปเลยมันเป็นชุดเหล็กมันเป็นชุดเหล็กมันเป็นอัศวินเหล็กอัศวินเหล็กอัศวินเหล็ก
เอาเหรอ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ยิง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 
มีไหมมีไหมนี่
เอ๊ะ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 กระสุนหมดกระสุนหมด
บัง ตีมัน เอานี่ไปกินหม้ อแกง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ย
เฮ้
เอ้ยเอ้ย
ยมันยิงอ้า
เอ้ย
เอ้ยโอ้ยโอเคเอามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ช่างมันเถอะเพื่อนรักข้างบนมีกล่อง
เราคงชอบลาวามาก
ข้างบนมี key เอ้ยมีเหล็กมีบล็อกเหล็กให้ด้วยรู้ว่าขามหน้าชอบชุดบล็อกเหล็กก็เปล่าวะไม่รู้เหมือนกันเพื่อนรักนี่เรามีคีย์การ์ดเลเวล5ให้ตามมาตามมา ลองใส่ดูปะ ชึบนี่ไงเพื่อนรักมาเร็ว
เอ้ย
เอ้ยผ่านเว้ยผ่านเว้ยโอเค1 2 3ฮึบมาเพื่อนรักโอเค
โอ้ยปืนลั่น
ไปเฮ้ยเป็นอะไร
โอ้ลั่นปืนลั่น
เป็นอะไรตกใจนึกว่าเป็นอะไรเพื่อนรักไปอย่ายิงเยอะเดี๋ยวลุงมาขับตกใจไปเดี๋ยวนี้เขายิ่งแก่อยู่เดี๋ยวหัวใจวายเออไป
โอเค เออก็จริง
ลงไปดีกว่าไปตามต่อไปเป็นเพชรฉันว่าฉันอยากชอบดาบนี้มากแน่มันต้องเป็นเพชรมูลค่าเยอะแน่ให้เราแน่ๆเลยล่ะ
จริงจริงจริง
ไป 1 2 3ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนรักต่อไปเฮ้ยเราเข้ามาแล้วเนี่ยว้าวที่นี่เป็นเพชรเหรอเพื่อนรักเฮ้ยนายเก็บคีย์การ์ดไว้ป่ะสีน้ำเงินอ่ะไอเลเวล 5ใช่ใช่เก็บไว้ก็ดีนะ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ม่วงๆแล้วเนี่ยเหรอ easy
ฉันว่ามันต้องจำเป็นใช้ในอนาคตแน่เลยเฮ้ยเขามีคำถามของเพื่อนรักเขาถามว่าการ์ตูนแมวสีดำเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรคนดูคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนครับการ์ตูนแมวสีดำเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรครับระหว่าง Cartoon Cat กับ Cat Black Cartoon อะไรวะเนี่ยป้ายนี้ดูมั่วมากเลยนะทุกคนคิดว่า
เอ้ฉันว่าเนี่ยถูก
ป้ายไหนถูกครับทุกคนลองคอมเมนต์เลยนะครับผมเลือกครับเลือกครับซ้ายกับขวาติ้งตองคอมเมนต์ถูกต้องครับผม
ฉันว่าดิ
Cartoon Cat คืออันนี้
โอ
นี่
้
Cartoon Cat นี่มันคือแมวสีดำอันนี้แหละที่น่ากลัวๆที่น่าเหมือนผีอ่ะเฮ้ยจะบอกนะว่าหรือว่าด่านนี้ Cartoon Cat เป็นคนสร้างเฮ้ยช่างมันเถอะ
เป็นไปได้
เขาบอกว่าคำถามโบราณว่ากันว่าถ้ามองลอดใต้หว่างขาจะเจออะไรรู้หรือเปล่าครับคนดู
เจอ หาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัง
อ๋อ
เรามองไม่เห็นนะในไหมครับอ่ะเจอผีกับเจอแมวดำทุกคนว่าเจออะไรครับคอมเมนต์เลยฮะระหว่างเขาบอกว่าโบราณเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรามองใต้หว่างขาเนี่ยเราเจออะไรครับตอนคืนรู้หรือเปล่าครับคนดูคอมเมนต์เลยฮะแท็กเวลาด้วยนะคนดูแน่นอนครับ
เจอขา
โอเคถ้าคนดูคอมเมนต์แล้วไปเฉลยดีกว่าเฮ้ย มาเจอผีที่เขาบอกนะเอออย่าไปมองนะเว้ยเดี๋ยวเราเจอผีนะ
ได้อยู่ มีขายมองเลย
นี่ตอบถูกด้วยไหมโบราณเขาว่าว่าถ้าเรามองใต้หว่างขาเราเจอผีไงแต่ผมเจออย่างอื่นไงเจอใจไอ้ใหญ่ยิ่งไง
อ๋อแล้วไป
คำถาม ผีแมวดำเห็นได้จากอะไรฮะคนดูคอมเมนต์ด้วยนะครับระหว่างข้างทางตามถนนกับทีวี ผมเคยเจอเรื่องเล่าหนึ่งเขาบอกว่ามีชายคนหนึ่งอ่ะเขาเห็นแมวดำครั้งแรกอ่ะในทีวีเว้ยแล้วเขาก็โดนสาปอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นการ์ตูนไงที่เขาเขียนด้วยตัวเองแบบการ์ตูนแบบเหมือนฉายตอนคืนอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะทีวีใช่ไหมทุกคนคอมเมนต์เลยนะฮะ ถูกต้องเคยฮะเป็นไง
สุดเจ๋ง
สุดเจ๋งว่าทุกคนไปเคียวจูโร่เคียวยะคุงโตไปลงไปดีกว่าเฮ้ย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 ยิงมัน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 เฮ้ย
ไปไปไป เฮ้ ยเอาเจ็บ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 
จะเปิดยิงแกเฮ้ยนั่นมันคืออะไรเนี่ยมันคือ monster เหรอมันคือ monster เพชรเคียยิงมาเร็ว
เฮ้ยโคตรเท่เอาชุดแบบ
เนี่ย ชุดมันเท่มากเลยชุดเหมือนในนาโตเลยนะยะเห็นนะตัวนั้นฉันคุ้นๆฉันเคยเห็นมันมาก่อนฉันจริงด้วยเคียนี่มัน Cartoon Cat เคีย Cartoon Cat
เอ้ยยิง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 
เฮ้ย Cartoon Cat กูจะบอกนะว่า Cartoon Cat เป็นคนสร้างที่นี่เหรอเนี่ยเข้ามันเข้ามันยิงมันเฮ้ยเอาเพชรมาเพชรมาไม่ต้องมาขโมยเพชรฉันเลยยิงมันยิงมันยิงมัน
อะไรอ่ะ
ยิงมันนี่เนี่ยเรียบร้อยเฮียเฮ้ยแกเห็นว่าเมื่อกี้มันคือ
เออเพชร
Cartoon Cat ยักษ์เว้ยมันคือแมวดำยักษ์ผีไงผีแมวดำไง
โอ้เจ๋งอ่ะแบบ
มันเป็นคนสร้างที่นี่แน่เลยว่ะเอ้ยมีกุญแจป่ะเนี่ยคีย์การ์ดเอามาดิ
เอามาฉันเปิดเองเอามาดิ
อะไรยาว
เปิดฮึบ นี่ไงมาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามาโอเคไปตาต่อไปพร้อมนะ1
เออ เอาละ
2 3ฮึบ
เฮ้ย
โอเคเปิดลักไปตอนนี้เราเหมือนเรากำลังจะรวยใช่ไหมเราได้เพชรมาเมื่อกี้สักหลายก้อนอยู่นะโอเคเพื่อนรักแต่สุดท้ายแล้วเพื่อนรักไปเราจะไม่เป็นสายลุงว่ะมาดูกันว่าใครเป็นคนสร้างที่นี่นะฮะไปพอกัน
เออ เอา ถ่ายก้อนเลย ไป
1 2 3ฮึบ
เฮ้ย
ไป
งอมละโอ้
ต่อไปด่านเลยวะเนี่ย
โหด่า
ว้าวที่นี่สวยมากเลยเอ้ยมองหน้าหาเรื่องอะแก
เอ้ยไปกอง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 
เอ้ย ไหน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 เพิ่งเห็นกองเพิ่งเห็นกองโอ้ยเมื่อกี้โทษทีเมื่อกี้มือไวไงอยู่ก็อยากจะอยากไอ้ แกเนี่ยชุดไปเนี่ยชุดไปนี่ฉันจะชุดใหม่ก่อนนี่โอ้โห
โอเค
โคตรเท่เฮ้ยและแกเอาเพชรฉันไปหมดเลยนะไม่รู้อะยังไงก็ให้ลุงมะขามด้วยกันนะเดี๋ยวลุงมะขามว่าด่าเราเราไม่ให้เขาอะยิงมันนี่อะเฮ้ย
เออ
คิดว่าเก่ามากเหรอให้ไอ้ฮีโร่บายเฮ้ยตรงนี้ด่านนี้ฮีโร่บายเป็นคนสร้างเหรอวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยยิงมันยิงมันนี่อะลงไปตีมันเลยละกันเฮ้ยมาดิไม่เอาก็จะลงไปตีมันนะแต่ก็ลงไปเลยละกันมาดิอุ้ยกูไปรัก
เออ เออเอามันดิ เออ
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะมาดิมาดิเก่ามากเหรอแก
เออ เออเออ
เฮ้ยไปคิดจะช่วยหน่อยเฮ้ย
ยิงยิง ยิงยิงอยู่
โอเคยิงมันยิงมันไปหนึ่งเอาปืน แล้วก็ combo เฮ้ยไปยิงฉันยิงมัน โอเคโอ้ยโว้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 ของเต็มเลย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 โอ้โหตามมาตายอย่างเพื่อนตามใช่ปะ
อู้ ตายแล้วจะมาหมดแล้วมั้ย
โอ้ตามซ้ายนี่มันมากเลยว่ะตามซ้ายนี่เน้นของไงโอ้เพื่อนรักดิถ้าเราไปขายได้แล้วเงินเท่าไหร่วะเนี่ยเราไปซื้อบ้านซื้อเครื่องอาหารซื้อนู่นซื้อนี่มาหมดเลยวะเพื่อนรัก
เออเราไม่ต้องให้ลุงมาขามไหม
แต่ฉันว่านะถ้าฉันเดานะรู้ว่าขามต้องพูดว่า
เอ้ยเอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันจะไปซื้อกะหรี่
อุ้ย
กะหรี่ปั๊บอะไร
โอเคแล้วไป
ไปขนมมาเพื่อนรักไปไปกลับกันดีกว่าโถ่เอ้ย
เออไปเราจะไปด้วยซะหน่อย
เฮ้ยแต่มันเหมือนกันว่ะที่เนี่ยนะเฮ้ยเอาโดดขึ้นไงอะ
มาแล้วอ่ะ
เฮ้ยถ้าแกไม่รอฉันจะยิงแก
ยัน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 
อนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัจฉิยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคืนคืนคืน
เซเลกโบย เซเลกโบย